โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกเกมอีกแล้วนะครับ เป็นเกมมอดเหมือนเคยนะครับผม นี่ก็เกมนี้ผมก็เคยแจกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเวอร์ชันล่าสุดที่ได้ทำการอัปเดตมานะครับผม มาเลือกตัวละครกันเลยนะ จะเป็นตัวละครตัวไหนก็สามารถซื้อได้นะ ถ้าเงินจุกแล้วก็บางบางตัวมันก็ซื้อไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากเลเวลอะไรสักอย่างนี่แหละ ให้มันถึงขั้นให้มันถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ส่วนตัวผมชอบตัวละครนี้นะครับผมเล่นมาก็ติดใจเลยนะ เพราะว่ามันสามารถยิงแล้วก็สามารถย้อนกลับไปได้เลยนะ ประมาณนี้นะ จะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูเลยนะ ลืมมากดกดไม่ทันนะ รอบนี้กดไม่ทัน เดี๋ยวรอบรอบต่อไปเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ มันเป็นใบพัดหมุนนะ ตัวนี้ก็เงินเพชรไม่จำกัดนะ นี่ครับหมุนไปเลยนะ กดชวบโดนหัวเลย โอ้โห เกือบตายนะ เหมือนปิงปับผมน้องสาวนะ แบบนี้มันก็ชนะได้แบบแฟร์ๆเลยนะ ดูดิ หมุน โดนหัวอีกแล้วนะ <laughs> โอ้โห ยังไม่ตายหรอ เรียบร้อยนะ โอ้โห โดนใบพัดปักหัวไปสองทีนะครับ เรียบร้อยนะครับ รอบนี้รอบ headshot นะครับ ชวบตัดคอไปเลย ก็ตายไปเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็เงินเพชรไม่จำกัดนะ สำหรับใครที่อยากโหลดก็เข้าไปโหลดในกลุ่มได้นะ เป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมา นี่นะ ย้ำนะครับ เกมนี้ห้ามเปิดเน็ตเล่นนะครับ ถ้าเปิดเน็ตเล่นก็คือมันเล่นไม่ได้นะ มันต้องปิดเน็ตในการเล่นนะ ถ้าเปิดเน็ตก็เล่นไม่ได้นะครับผม อันนี้ย้ำไว้ก่อน เดี๋ยวคนโหลดไปแล้วก็เปิดเน็ตเข้าไปมันก็เล่นไม่ได้นะ เกมออฟไลน์นะ โอเค เวลามีคลิปอย่างนี้ก็ห้ามดูนะ เนี่ย เราก็กดไปอย่างนี้เลย ห้ามดูคลิปนะ ถ้าดูคลิปก็คือ ก็คือจบแล้ว รำคาญนะครับ ดูคลิปโฆษณาพวกนี้
Player one, choose.
โอเค ทีนี้เราก็จะมาเล่นต่อกันเลยนะ อีกแมตช์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาตัวละครที่ชอบก่อน ตัวละครเมื่อกี้เนี่ย เอ้ย วี พี วี ไอ พี อ๋อ วี ไอ พี ลืมไปเลย ซื้อตัวละคร อันนี้ก็คือการยิงแต่ละดอกเราจะได้รับคะแนนนะครับผม ยิงหัวก็ห้าสิบ ประมาณนั้น แน่นอนครับ แม่นหัวอยู่แล้วนี่ <laughs> รับไปเลยนะ ห้าสิบคะแนนนะครับผม ได้รับเงินด้วยนะ ยิงแต่ละครั้งมันจะได้รับเงินด้วยนะ ถ้าโดนหัวนะ โดนตัวไม่รู้จะได้รับหรือเปล่า อืม เกือบเสียดหัวไปนิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมจะมายิงใหม่นะ เออ ตอนยิงนี่ต้องดูองศาด้วยนะ เวลาเราเล็งเราอะไรต้องจำองศามันนะว่าเรายิงในองศาที่เท่าไหร่ ถ้าเราจำองศาได้ก็คือ เราก็จะยิงแม่นขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เห็นไหม ยี่สิบสาม องศา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความแรง ตูม
Finish him!
โอเค ในเวลาปิดช็อตสุดท้ายแล้วนะ สิบเจ็ด สิบแปด องศาประมาณนี้แหละ เฮ้ย สิบเก้า นี่ โอ้โห ปาดคอเลย
Fatality.
ตัวแตกตายไปดิ ยังสยดสยองเลยแม่งเลือดพุ่ง นี่นะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเล่นก็